ดีค่ะพี่น้องมากินอาหารเบาๆรอบแลงนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวแลงกับอาอ้อยนะคะ อาหารเบาๆตอนแลงค่ะพี่น้องผัดวุ้นเส้นนะคะใส่หน่อไม้ ช่วงนี้หน่อไม้ถูกค่ะพี่น้องใส่หน่อไม้ใส่หมูสับนะคะเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกับอาอ้อย ก่อนสิเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวอาอ้อยขอ ละมุนของเราค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็อาอ้อยก็ขอให้มีละมุนสอดสอดแทรกในการเฮ็ดกับข้าวนำเด้อจ้ะเพราะว่า อาอ้อยก็สิสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งค่ะพี่น้องก็คืออาอ้อยจะขายผงซักฟอกละมุน หาสิ่งดีๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ เอามาใส่กับชีวิตประจำวันเฮาค่ะพี่น้องละมุนเป็นผงซักฟอก ชนิดแบบ ขาวสะอาด สโลแกนของเขาแค่แซ่กับขาวแล้วค่ะพี่น้องตัวนี้ เฮาลองใส่เบิ่งค่ะมันก็จะมีข้อแตกต่างกับท้องตลาดอยู่ค่ะพี่น้องละมุนของเฮานี่ก็คือว่าจะไม่มีสารเจือปนพวกแป้ง พวกแป้งข้าวโพดพวกสาร หลายอย่างนะคะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮาเป็นผงซักฟอกแท้นะคะตัวนี้ฟองไม่เยอะแต่คุณภาพสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง คือ ข้อดีข้อเด่นของมันก็คือเวลาเฮาแช่ผ้าไว้มือมือสองมือเนี่ยจะบ่มีกลิ่นเหม็นเลยค่ะพี่น้องบ่ต้องมาถามหา น้ำหอมน้ำน้ำหอมหรือน้ำยารีด ผ้าหรือเขาเรียกว่า น้ำ น้ำยาซักผ้านุ่มค่ะบ่ต้องถามหาคือเฮาใส่ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยเด้อค่ะพี่น้องละมุนของเรา เฮ็ดได้ทุกอย่าง แล้วก็จะมีกลิ่นหอมค่ะบ่ต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะละมุนของเรา คุ้มค่ะพี่น้องซื้อตัวนี้เราจะทำออกมามีสองขนาดนะคะพี่น้องจะมีขนาด ซองพกผ้าค่ะพี่น้องตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบกรัมนะคะส่วนซองนี่จะอยู่ที่ห้าร้อยกรัมห้าสิบกรัมนี่ราคาอยู่ที่สิบห้าบาทค่ะตามท้องตลาดนะคะแบบต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายขายนะคะพี่น้องต้องเป็นตัวแทนนะคะเราจะไปหาซื้อน้ำท้องตลาดทั่วไปบ่มีค่ะถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อกับอาอ้อยโดยตรงก็ได้นะคะอ้อยช่องอาอ้อย อาร์ บี บี ค่ะพี่น้อง แล้วตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะห้าร้อยกรัมเราใส่สามารถใส่ในครอบครัวที่ ปานกลางพอดีบ่ครอบครัวใหญ่ค่ะถ้าครอบครัวใหญ่หน่อยหรือร้านซักรีดก็จะเป็น ห้าพัน กรัม ราคาจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนตัวนี้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมราคาข้างซองข้างซองนะคะพี่น้องอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ถ้าซื้อในราคาสมาชิกจะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะพี่น้องอันนี้อาอ้อยก็ขอโฆษณานำจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราเฮ็ดกับข้าวหรือ อ่าคราบน้ำมันหมูกระเด็นใส่เสื้อเฮาติดคราบดำๆนำอ่าเตาแก๊สแน่สิครับเป็นพวกน้ำมันที่มัน อันอยู่โดนแล้วมันติดเสื้อผ้าเฮาเฮามือถูนี่มันสิลามไปเลยค่ะพี่น้องละมุนของเฮาก็ซอยได้คือกันค่ะพี่น้องตัวนี้เฮาลองหันมาใส่ละมุนดูนะคะละมุนใช้ได้ทุกอย่างล้างหม้อแหกแตกโป๊ได้ค่ะขัดห้องน้ำก็ได้ค่ะพี่น้องถูบ้านก็ได้ลองใส่บริการละมุนของเฮาเบิ่งนะคะพี่น้องเดี๋ยวอาอ้อยก็แต่ว่าละมุนเฮ็ดกับข้าวให้อาอ้อยบ่ได้ค่ะพี่น้องอาอ้อยต้องเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องกินเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกินนำกันนะคะ นะพี่น้องอันดับแรกเราก็จะเปิดแก๊สนะคะ ค่ะพี่น้อง ซอยอุดหนุนอาอ้อยนำเลยนะคะละมุน เป็นผงซักฟอกอ่าที่ เป็นผงเป็นผงซักฟอกที่เป็นผลิตเป็นได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นปี สองพันสิบเก้า นะคะอ่าละมุนของเฮาค่ะพี่น้อง รับ แต่ว่าละมุนเฮ็ดกับข้าวบ่ให้บ่ได้ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็จะเฮ็ดให้พ่อแม่เนาะพี่น้องได้กินกับอาอ้อยนะคะ นี่ค่ะ ละมุนทำกับข้าวไม่ได้แต่ละมุนสามารถที่จะทำความสะอาดกระทะ เตากงเตาแก๊สตามซอกตามมุมพวกกระเบื้องเดียวพี่น้อง ละมุนเฮาเฮ็ดได้นะคะ เสร็จแล้วอ้อยก็จะเอา หมูสับอันนี้เป็นอาหารเบาๆเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง หมูสับลงเลยค่ะ คลุกๆเนาะ ใส่หมูหลายแน่หลานมากค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำมันหมูหลายเปิดไฟเบาๆนะคะ แต่หมูมันก็มันแล้วค่ะพี่น้องใส่น้ำมันหมูคลุกๆแค่นั้น หมูก็สุกแล้วเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย ตามด้วยเส้นนะคะเส้นนี้เอาไว้ปรุงแล้วค่ะพี่น้องจะมี น้ำมันหอย ซอสปรุงรสน้ำตาลชูรสแล้วก็ รสดีนิดนึงค่ะพี่น้อง น้ำมันต้มของเฮานี่มันสุกแล้วค่ะพี่น้องเอาไว้ก็จะคลุกพริกเส้น เป็นสีอ่อนๆจากหน่อยเราจะเอาหน่อไม้ลงนะคะ เวลาเรากินกับหน่อไม้นี่มันกรอบแกรบกรอบแกรบดีค่ะพี่น้อง เส้นเริ่มอ่อนนะคะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงมีสีสันค่ะพี่น้อง ซีอิ๊วดำถ้ากระเด็นใส่เสื้อเฮาอย่างนั้น ละมุนช่วยได้นะคะ เริ่มมีสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาก็จะเอาหน่อไม้ใส่นะคะ อาจจะใส่บ่หมดก็ได้พี่น้องคลุกคลิกนะคะ คลุกคลิก เริ่มอ่อนเราเขาปิดแก๊สได้ที่เราเขาก็จะเอาหอมนะคะ น่ากินไหมพี่น้องน่ากินไหมเนี่ย น่ากินนะคะ แล้วเราก็จะเอาหอมลงนะคะ หอมเราก็จะเอาลงใส่ ตอนใหญ่จังหน่อยค่ะหอมคลุกคลิกมัน มันมีสีสันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยไข่ ให้กินแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง หอมเริ่ม ยุบแล้วหอมสีสันของหอมนะคะ อาอ้อยก็จะปิดแก๊สนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วอาอ้อยก็จะเอาไข่เนี่ยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาค่อยโรยหนามันอีกทีนึงอ่า น่ากินไหมพี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะผัดวุ้นเส้น ใส่หมูสับใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะอาหารเบาๆ จะลืมไม่ได้ผู้ติดตามอาอ้อยค่ะละมุนของเราค่ะ ละมุนขาวสะอาด ปลอดภัยต่อชีวิตเป็นมิตร ต่อสิ่งแวดล้อมค่ะพี่น้องสโลแกน แค่แซ่กับขาวแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินค่ะ กินหามันเลอะมันหยังละมุนก็สิซอยอาอ้อยได้ในการที่ว่าซักผ้าให้ขาวนะคะพี่น้อง เวลาอาอ้อยเข้าครัวบางครั้งซีอิ๊วค่ะ น้ำมันหอยซีอิ๊วดำกระเด็นใส่เสื้อ อาอ้อยจะมักเฮ็ดตอน เลิกงานมาใส่ชุดทำงานเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง บางครั้งนี่ก็โดนซีอิ๊วแหน่ โดน คราบ อ่า อยู่กระทะแหน่ค่ะ มันก็จะฝังอยู่นำเสื้อเราค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินนำกันนะคะ อืม กินแทนข้าวได้เว้ยพี่น้อง เพราะว่าเราเอาวุ้นเส้นมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง จะเป็นอาหารเบาๆ วุ้นเส้น อืม ยำถึงหน่อไม้ บ่มีผักกับ หน่อไม้เป็นผักกับค่ะพี่น้อง ยำถูกหน่อไม้นี่แซ่บ เราเฮ็ดรสชาติให้มันออกหวานนำหน้าค่ะพี่น้อง นัวตาม ตามหลัง เพราะอาหารอีสานเนี่ย อาอ้อยมากินรสชาติอีสานอาอ้อยต้องเอานัวมานำค่ะพี่น้อง หวานนำ นัวตาม บางคนก็นัว นัว นัวนำ หวานตามจั่งซี้ค่ะ ไข่น่ะเราคั่วคลุกคลิก ถ้าใส่ไข่ต้มนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง ไข่ต้มนี่ก็คือเราไปต้มไข่แล้วเรามาสับๆๆก็ไปเป็นอีกรสชาติหนึ่ง แต่นี่อาอ้อยเอาไข่คั่ว ไข่คั่ว คั่วไข่ค่ะพี่น้อง หมูสับใส่หลายๆ ยำถึกหน่อไม้ อืม ความหมายที่อาอ้อยเฮ็ดนี่คือ อาอ้อยไปเดินตลาดอ้อยเห็นหน่อ อาอ้อยเห็นหน่อไม้ ถุงละซาวบาทพี่น้องเอ้ย จะมาถุงใหญ่ หน่อก็หน่อใหญ่ ถ้ากินหมดจานนี้รับรอง น้ำหนักขึ้นแน่นอนพี่น้อง อืม